สาวผู้ไทยมาหาหน่อไม้มื้อนี้ เป็นไงล่ะพอแล้วบ่พอแกงแล้วบ่ได้หลายเติบแล้วเนาะ
เหลือ
ตอนนี้น้องอนงเพิ่นกำลังผ่าหน่อไม้ปกติก็มีผู้บ่าวมาลมอยู่บ่อยู่เฮือน
บ่
บ่มีเลยบ่แกงหน่อไม้แบบลาวๆนี่คือขาดบ่ได้เลยคือยานางโอ้เครื่องแกงลงไปคือสิเข้มข้นขนาดวะ
เป็นแต่แซ่บขนาดวะ
เอาเด้อมากินแกงหน่อไม้น้ำน้องอนงมื้อนี้เถียงนาน้องอนงเป็นไงแซ่บอยู่บ่น้อง
แซ่บ มากินนำกันเด้อ
ไปน้องอนงเพิ่นสิพาทีมงานเราไปหาหน่อไม้เนาะจักสิได้หรือบ่มื้อนี้ไปเลาะเบิ่งก่อนจักเล็กจักน้อยคำบ่ได้จึงมาหาเบิ่งใกล้ๆเถียงนี่เพิ่นว่าหน่อไม้พ่อเพิ่นปลูกไว้หน่อไม้บงบ่ปลูกไว้นะ
ไม่เล็กน้อย
หน่อไม้เลี้ยงน้องโอ
แม่น
้หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะท่านผู้ชมหาอยู่แคมทางเข้ามานี่บ่
<laughs> มาแถวนี้ก็หาได้
โอ้ได้หมดเนาะแถวนี้เนาะมีแต่ป่าหน่อไม้เนาะ
ดีเจอเนี่ยนะมันเริ่มมีกำลังใจในการหาแล้วบัดหักเอาหักเอาอย่างนี้ก็เป็นแต่พ่อแกงไว้อยู่ดอกเฮ้ย
<laughs> ยังเครื่องแกงอีกบ่เนี่ยหมดบ่หมดบ่เนาะ
แม่นหมดแล้ว
พอได้อยู่แถวนี้ก็
พอได้อยู่ค่ะ
กินเด้อเนาะ
พี่น้อง
โอ๊ะ
หน่อไม้ยังเขาเอิ้นนี่แหละ
ทำไมลาย
โอ้แต่ยานเลยหน่อไม้ไร่
ได้เอาไม้ตุ้ยเอาก่อนมาเนี่ยถือไม้นำเนาะไม้ตุ้ยหมดเอาก่อน
ครบเซต
เรียบร้อยได้แล้วปลาตัวเพื่อสิได้เนาะมันธรรมดา ยามฝนหลายๆแล้วหน่อไม้ไล่สาวผู้ไทยมาหาหน่อไม้มื้อนี้ น้องอนงค์สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิน เมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขต มาหาหน่อไม้ไล่มื้อนี้มื้อวันเสาร์พักเรียนเนาะเพิ่นว่าเป็นไดล่ะพอแล้วบ่พอแกงแล้วบ่ได้หลายเติบแล้วเนาะ
เหลือ
คือสิพอแกงแล้วบัดนี้ไปพอบัดนี้กลับ
ไม่บงน้ำไม่นี่เนาะ
ตอนนี้เรากลับจากป่าหน่อไม้แล้วท่านผู้ชมกลับจากป่าหน่อไม้แล้วก็น้องอนงเพิ่นสิปอกหน่อไม้ปอกหน่อไม้แกงอยู่เถียงเลยมื้อนี้
ยาดีเอาอ่านมา
นี่น้องอนงกำลังปอกหน่อไม้ท่านผู้ชมพิเศษมื้อนี้มีหน่อใหญ่พร้อมแม่เพิ่นไปเอามาหน่อเดียวนี่ก็ได้แล้วหม้อหนึ่ง <laughs> อันนี้แม่น้องอนงเด้ออันนี้เด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย
สบายดีนอนแต่เมื่อคืนนี้เพิ่นบอกนอนเถียงนา
ค่อยนะนอนเฝ้าหมู
โอ้เลี้ยงหมู
อย่ามาเต่งลูกแล้วมันก็ได้ลูก
หมูเกิดลูกใหม่แล้วเพิ่นนอนพี่เลย
นอนแล้วเลยตอนเช้าเราตื่นเข้าไปลงวัด
โอ้วันศีลได้มื้อนี้เนาะ
เพราะวันนี้มันสินดับหมด
ศีลได้15ค่ำเลยมื้อนี้
กินดับ
15หมด
เห็นก็เจ้าไปใส่บาตรแต่เช้าๆ
มันตักบาตรยัดพกแล้วแล้วก็เลยมา
อยู่พี่แหละสบาย
มันขี้ฝุ่นอยู่ป่ะถ้าเจอก็ฟืดแต่ละมือโอ้
เฮือนแคมทางเด้เนาะ
เพิ่นแก้ข้าง
บ่อนใดวะเฮือนเจ้า
มงอันลักเสาไฟใหญ่
เออ
ถามไอ้โหดตั้งใจ
เฮากายมาเนาะแคมทางเฮากายมาหั่น
อืม
เดี๋ยวตอนแลงๆสิไปยามเฮือนน้องเพิ่น 4-5 โมงพู้นดอกเฮ็ดเวียกเฮือนอยู่บ่นี่แต่ละมื้อน่ะอย่าเว้าได้แม่เฮ็ดแต่ละมื้อ
เฮ็ด เฮ็ดเบิด
เฮ็ดเนาะซอยแม่อยู่บ่
อันเพิ่นนะ
เออ
แม่มีแต่เฮ็ดได้มีแต่เพิ่น
โอ้มีแต่น้องเพิ่น
เพิ่นก็มีแต่เพิ่นซักเฮ้อ
โอ้ซักเครื่องให้แม่พร้อม
ซักเพิ่นให้แม่พอ
ซักเบิด สามสี่
ตอนยังน้อยแม่ซักให้หลายเลยเด้
บัดนี้ถูกต้องซักเฮ้อ
เออซักให้แม่แน่บัดนี้ดีแล้วน้อง ยามไร่ยามนานี่เพิ่นก็มาอยู่บ่มาซอยอยู่บ่
มาซอย
ซอยอยู่เนาะ
เลิกเห็นมาแล้วก็เกี่ยวมันมีมาเกี่ยวแม่ดิ
โอ้ อันนี้ฮู้ความอยู่ตัวนี่ซะเนาะ
เออพอหูอยู่
<laughs> ฮู้ความ
เลิกโรงเรียนกับฟ้ามาเกี่ยวข้าวใช่ไหมเลย
มาเกี่ยวข้าวบ่มาเนาะ
บ่มีเวียกก็บ่ได้มาเพิ่นว่า
เออ
มาแต่ยามเวียก
อืม
เอา
ถ้าวันอันเดี๋ยวนี้สึกเขามีมาแล้วมันมีเวะเผื่อละแม่ก็มาก็ยังพอแต่ได้เบิ่งควายแม่นปล่อยควายค่อยก็มาคือเป็กกันแล้วค่อยก็มา
เออมาก็มาอยู่ละละเนาะ
อืม มันมีมาเฮ็ดถ้ามีเวะเฮ็ดก็ไปอย่างอื่น
นอนอยู่เรือน
นอนก็ไม่ได้ <laughs> มีแต่หาไว้เฮ็ดนั่นแหละอันไปหาถ้ามีวงรับจ้างก็ไปหั้นนะ
ขี้ฝุ่นเนาะ โอ้ไปรับจ้างเอาเนาะตอนนี้น้องอนงเพิ่นกำลังผ่าหน่อไม้ จักหน่อไม้เนาะภาษาลาว <laughs> เอิ้นจักหน่อไม้ ภาษาไทยเอิ้นผ่าบ่ ซอยเนาะ ให้น้องอนงค์สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิน เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชม เพิ่นกำลังจักหน่อไม้ เตรียมแกงหน่อไม้ ยานางบ่ทันมีได้นี่เนาะ
ฮะ
<laughs> ยานางบ่ทันมีได้บ่
ทันได้ไปหา
แถวนี้มีอยู่บ่ล่ะแถวนี้
มี
มีอยู่เนาะ
ต้มไว้ทาก่อนบ่
ต้มไว้
เดี๋ยวมันจืดเนาะ
เพื่อเอาไปซื้อเครื่องแกงอีกเนาะ
ซื้อยัง
เออมันก็ต้องมีผัก มีหมักบวบมีหยังนั่นแหละเนาะ เครื่องแกง น้องอนง ปกติก็มีผู้บ่าวมาลมอยู่บ่อยู่เรือน
บ่
บ่มีเลย บ่เคยมีผู้บ่าวมาลมอยู่เรือนเนาะ
บ่เคย
มีแต่แชตในเฟซบ่
แม่น
มีแต่ผู้บ่าวทักมาในเฟซบ่ หลายบ่ผู้บ่าวทักมาในเฟซ
บ่
บ่หลายเนาะ ประมาณ
สี่ห้าคนนี่แหละ
4-5 คน ยังบ่ได้มีแฟนจริงจังติยังบ่ได้มีติมีแต่แชตลิ้นซื่อๆบ่ในเฟซ
แชตหลิ้นพอบ่เหงา
โอ้ปาโธ่ ผู้บ่าวฟังนี่ยันอ่อนฮอดกระดูก <laughs> แชตลิ้นเอาเหงา <laughs> ไอ้บ่าวได้ยินนี่อ่อนฮอดกระดูก
เจ้าจริงจังกับค่อยเหรอ ค่อยบ่จริงจังได้นี่
เอา อันนี้เว้าหยอกน้องซื่อๆเนาะ เดี๋ยวน้องยังน้อยอยู่ก็ตามประสาวัยรุ่นเนาะท่านผู้ชม น้องหาก็อยู่ม.4 ม.5 ตามประสาวัยรุ่น ก็แชต หยอกกันเล่นในเฟซนั่นแหละเนาะ ให้น้องเรียนจบก่อนจึงเว้าเรื่องสู่เรื่องแฟน ทีมงานเราพยายามแนะนำให้น้องเรียนจบม.ปลายพุ่นละม.7 อดทนเอา
เด้อนะ
บุง <laughs> ยันบุง ตอนนี้น้อง
จับต้อง
อนงกำลัง ตำข้าวเบื่อ ใส่ยานาง แกงหน่อไม้แบบลาวๆนี่คือขาดบ่ได้เลยคือยานาง บ่ฮู้ว่าพี่น้องฝั่งไทยก็ใส่ยานางคือกันบ่เนาะว่า แกงหน่อไม้ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยเด้อพี่น้อง
ฮ้านท่านได้เขาท่านได้ขายนะ
ออกเลย
ท่านได้เปิดฮ้านนะ ปุ๊บเย็นกูนั่งไหมปุ๊บนก เบิ่งไหม
มันก็เกินป่ะ
นี่นั่นแหละ
มันตุบแลนจะละ วางให้ตุบไว้ฮ้อนนะ
ฝาหม้อออกก่อนก็ได้เจ้าขอเย็น มันไหมมันไหมมันตกอะก็ลมตกก็พิมพ์
หลังจากน้องเพิ่นต้มหน่อไม้ เฮากะว่ามันจืด มันฟดมันจืดแล้วเฮาก็มาถอกน้ำทิ่มนะท่านผู้ชม
ตู้
ถอกน้ำทิ่มแล้วเฮาจึง
มันจับมาพี่นะ
ต้มใหม่ แกงใหม่เนาะ
เอาพี่
บัดนี้เฮาก็เอาน้ำยานางใส่ แกงบัดนี้ แต่ว่าน้ำนี่ต้องถอกทิ่มเพราะมันขม นะครับอันนี้
มีหลายถ้าเสิร์ฟเสิร์ฟน้อยแซ่บน้อยเสิร์ฟหลายแซ่บหลาย
แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยท่านผู้ชม
มีพ่อดอกคอยจะมัน คอยเจอน้ำตาลนะหมูตัวไปกัน
นี่ขาดบ่ได้เลยเนาะ
มีได้สิบีแหละ
แป้งโนแป้งใน
เขาว่ามีเขากินเป็นโนได้บ่อันชมแพงขึ้นราคาทวิตโอ้ไม่ได้ไม่ได้
อายิโนโมโตะ ขาดบ่ได้เลย
ราคาแพงที่เราซื้อแม่น้องอนงวะ
โอ้
แป้งโนนี่
เออแพงขึ้นเลยก็ได้ซื้อกินแล้วมันขาดไม่ได้
เป็นโนอันนี้ขาดบ่ได้เลย
เออป้ามันพูดแล้วก็เอา
เมนูอาหารเลิกยานะต้องเสิร์ฟ
ใส่ยานางบัดนี้เนาะ
หาส่วนหลายเขาตองเขาชิมตองค่ะ เก่งใช่ไหม
เสือยานางอะไรมัน
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอน ใส่ยานางนะท่านผู้ชม
เคยจะได้กินละบัดนี้
อย่างปลาแดกเลยเนาะ ปลาแดกปุ๊กปุ๊ก
ตักประเดะประเดะซิ่ว ประเดะกะประเดะกะซิ่วค่ะนะ
โอ้ น้ำเขียวเข้าขนาดเลยป่ะเนี่ย โอ้ปลาแดกปุ๊กปุ๊กเนาะขาดบ่ได้เลย
ประเดะ
เสือประเดะตู
คนลาวเขาขาดบ่ได้เลยปลาแดกนัวปลาแดกปลาซิว
ประเดะโน่ประเดะ ประเดะเฮ็ดเองประเดะกะซิ่ว
เฮ็ดเองเพิ่น ว่า
ประเดะแม่เพิ่นเฮ็ดเองครับ
หอมขนาดบาดนี้
อ่ะ
หอมหอมอ้าว
มาเอาเบอร์มันหล่นไปจนแข็ง
เครื่องแกงมาลงเครื่องแกงมาลง
เปิดไว้นะอ้อยอ้อย
โอ้เครื่องแกงลงไป บวบมีผักสะแงง ตาแซ่บแท้ เฮาฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้บัดนี้ ตักแล้วแกงหน่อไม้เฮาก็สุกโอ้เบิ่งน้ำนี่คือสิเข้มข้นขนาดเนาะข้าวเบื่อนี่ คือสิเข้มข้นขนาดวะ
เป็นแต่แซ่บขนาดวะ
แซ่บ
ตำข้าวเบื่อใส่
น้องชิมละ
ซิมเบิ่งก่อนดิเนาะ
หลายๆ บัดนี้ พ่อเพิ่นเด้ซะ
ขอไปตึกป่า
โอ้เพิ่นไปผ่านแหบ่
เออบ้านแหอยู่โห้ย
มีหนองมีหยังอยู่บ่แถวนี้
ไม่สายโห้ย
ใช่หัว
น้องนมซิมมึงแล้วว่าแซ่บไปหรือแล้ววะ
โอ้ กินข้าวยาม น้องอนงแล้วมื้อนี้เนาะ มาไกลแท้เนาะเฮาก็เนาะ มาแต่ที่แขกมากินง่ายอยู่พี่
บ่ธรรมดาแล้วเนาะ
ของธรรมดา ข้ามเมืองข้ามแขวงมา
ลุกมาพี่ นะ
ไปบัดนี้ได้แล้วบัดนี้ เอาเด้อมากินแกงหน่อไม้นำน้องอนงมื้อนี้ เถียงนาน้องอนงเป็นไงแซ่บอยู่บ่น้อง
แซ่บ มากินนำกันเด้อ
เอิ้นผู้ชมเพิ่นกินนำแหน่ กินนำกันเด้อกินนำน้องเด้อ เอาสดๆๆ
พอมันมา เดี๋ยวมันได้ปลาขี้ปลาขี้ปลาก็เป็นมา
เป็นไงเข้มข้นดีอยู่อะ เพราะคันมีจิหล่อใส่นะคักเนาะยามจิหล่อนะ
อืมแมน
ข้อยพันมักนะใส่จิหล่อ
พอหันคอยกระคูดไว้นะนั่นปีนี้กินจนหมดคูดแล้วก็โคกิน
กับปูแดงดอกคักกว่า
เออหอมกูแดงไหมทำไมได้ปูแดงเสื้อแซ่บนะแห้งค่ะ
กระปูแดงก็คัก
หอมหุยหุย
หักผู้เป็นกระเพาะนี่อย่าเฮ็ดได้กระปูแดง
เอาเผ็ดบ่
อุ้ย นอนก็บ่ได้
เออ
แล้วแต่คน
ข้อยเคยกิน
อันนี้จะ เป็นกระเพาะคือกันแต่บ่ได้พิษนะ
กระปูแดงนอนบ่ได้เลย
หรือว่าอิงตามกระเพาะบ่เนาะ
จังว่าข้อยนี่แม่นกระปูแดงหน่อไม้ส้มเลยแม่น
อืม
วันนี้ลาบเทา
เอาโลดหลักๆเลย
ปิ้งไก่อยู่นี่
วันนี้กินลาบเทานี่เป็นสิตายแห้งกันเลย
แม่นบ่
กินลาบเทาบ่ได้เลย
อันนี้บ่ได้กินข้าวเช้าเลย
ข้อยผัดได้
บ่คือกันอันนี้
แลกกันเลย
ลาบเทา
กระปูนี่กินเดี๋ยวนี้ก็ฮู้เดี๋ยวนี้โลด
เออกับเราเท่าเขาก็พีชได้ลาบเท่านี่ค่ะ
แม่น
แต่อันนี้รู้ว่าท่านได้เป็นกระเพาะบ่หาว่าคือนี่ฮอนหูมัน ว่าซื้อให้ได้พีชกับพี่เลย <laughs> กินได้หมด
ปะให้กิน
ผู้เป็นก็ทรมานคือว่านั่นแหละ
ปะให้น้องกินจักอัน ถ้วยหนึ่งก่อนเฮาจังสิกินนำน้อง <laughs> หมดบ่ถ้วยหนึ่งนี่ผู้เดียวนะ
บ่
บ่หมดเนาะ
ไปเมื่อโทยนี่จะเลิกกับเป็นผู้สาวบ้านนี้
โอ้ หมดถ้วยนี่ละย้านเลยแหละผู้บ่าวเห็นนี่บ่กล้าเลี้ยง
เดี๋ยวมีไหวนะ
เด้อมากินเด้อ กินแกงหน่อไม้น้ำน้องอนงเด้อ น้องอนงกินหลายคำแล้วได้อนี่
จนสิอิ่มแล้วน้องนะ
<laughs> ของ
ไปกินข้าวนำน้องอนงเฮาก็ได้เนาะ